นี่ก็พาช่างลี่มาเบิ่งไม้
ไม้เพิ่นพี่น้องให้เพิ่นซอยไม้แป้นให้แล้วก็เป็นไม้เส้นนั่นแหละเนาะมาเมื่อเช้านี่พี่น้อง มือกล้องก็เป็นน้องแม่ เลยพี่น้องกำลังซอยเช้านี่
มือกล้องก็คือแบบ นี่ไม้
เป็นไม้กว้าง2 เมตรพี่น้องเป็นไม้แป้นปู ยังอีกจักเส้นนี่พอสิ
สามอัน
เจ้าไล่แล้วมันตกเป็นเงินเท่าไหร่
เงินละ
แปด76ตัวนั้นนะ8โตเนาะ
8 คูณ 16
คูณ16เนาะ 16,000
เอา
หน่วย10ร้อย พันหมื่น
128,000
108,000บวก 900,000
76
976,000เนาะ บวก 10 ร้อยพันหมื่นแสน
เอาออก
1,104,000กีบเนาะ ทางนี้ก็สิได้จ่ายเพิ่นในมื้อนี้ก่อนเนาะพี่น้อง น้ำมันเพิ่นจ่ายเพิ่นก่อนนั่นแหละเป็นนั่นจำนวนเงิน 1,104,000 กีบพี่น้อง
1,104,000 กีบ
เหมือน
ตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่
โทรศัพท์จำเลยบ่เห็นเลยคือว่าโทรศัพท์เลย
เป็นเงิน
<laughs>
โอเคเนาะ
มีปัญหาดอกช่างลี่เพิ่นนี่ดอก
จ่ายกันครับว่า จ่ายเพิ่น
โอ้
น้ำมันเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้อง
มันบ่แม่นสิได้แต่ลงเรื่อยเฮาก็ได้นำได้เงินนี่เนาะของว่านี่เนาะโอ้
<laughs>
1,100,000เนาะ 4,000 กีบเอากันเลยติ
บ่เอาก็ได้
ว่ามีการต่อรองอีก
2 3 4 5 6 7 8 9 10
<laughs> ปกติต้องให้ละเพิ่ม
100,000นั่นเลยบ่เนาะ โอเคเนาะ
อ้าวลงบัญชีเซ็นเด้อเด้อ
เอออ่ะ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 
โอเคเนาะบัดนี้ทางนี้ก็สิได้ไปเบิ่งกันทำเลบ่อนสิเฮ็ดบ้านนั่นแหละเนาะพี่น้องสิได้แนะนำให้น้องๆเพิ่นมุงราคาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เออ อืม
โอเคเนาะบัดนี้ช่างลี่สิมารีวิวบ่อนทำเลบ่อนที่สิเฮ็ด สร้างบ้านสร้างลี่ในมื้อนี้พี่น้อง นี่ก็เป็นวงหน้าต่าง ประตูที่จะซื้อใหม่พี่น้องวง เป็นวงกบเนาะ วงประตู มีไม้ที่เก็บมาในมื้อนี้พี่น้องตั้งแต่ที่เฮือนตอนเช้าแล้วเนาะเป็นเสา นี่เป็น มันเป็นลมพี่น้องสั่งมา2ตับคือ10แผ่นพี่น้องเลย คือตกอยู่ ตับหนึ่งก็650 บาทพี่น้องเลย อันนี้คือแป้นที่ยังปูยังบ่แล้วเนาะทางนี้ก็ได้ซื้อเสริมแล้ว5แผ่นแล้วก็เลยสั่งให้น้องเคยเพิ่นปาดให้อีก20แผ่นเนาะแผ่นสั้นพี่น้องเลย วันนี้ก็สิเริ่มมุงหลังคาเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ วันนี้ก็สิตัดข่าวลงก่อนเนาะ โอเคบาดนี้ก็สิ เริ่มลงมือแล้วพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องบาดนี้ก็ ทำการ สิเริ่มมุงหลังคาแล้วพี่น้องหลังจากใส่พัดลมแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศก็แดดแดดพี่น้อง
มาตัวยาวไอเด่นขึ้นมา
โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ก็ได้แก้ไขใหม่พี่น้องเอ้ย แล้วหลังก็งัดตะปู ตอนแรกสร้างรีว่าสิมุงเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ทางสังกะสีมันลายเนาะพี่น้องการผิดพลาดก็คือเฮา แทกกันมันแบบบ่ถือกันเนาะพี่น้องหลังคาบ่ได้สะอาด ต้องได้แก้ไขใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็น่าเป็นคนแก้ไขเนาะพี่น้องมื้อนี้ เปียกใหม่ตัดเขาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องผิดพลาดได้ก็แก้ได้เนาะการเฮ็ดแล้วแล้วมันสิยากพี่น้องเอ้ย มันสิดูบ่งามเนาะ20 เซน20 เซน แทกทางนี้นะแทกทางนี้เข้า20 เซนแล้วหนึ่งเพียงตรงนั้นสุดมาเลย แห้งขา ตอนนี้ก็น่าครับฝากกันเมื่อแล้วเนาะพี่น้องว่าเริ่มค่ำแล้ว มื้อนี้ก็ เพื่อสิเอาสังกะสีลงก็เริ่มอันปาเข้าไปอัน 3-4 โมงพี่น้องเอ้ยมันแดดมื้อนี้ได้แก้ไขอันงานทางนี้แหละเนาะ ก็บ่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยเบิดมื้อก็คือเฮาไปซื้อเครื่องซื้อของนั่นแหละพี่น้อง มาแจ้งหันนี่แหละเนาะ มันก็ผิดพลาดพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะบัดนี้พี่น้องก็เริ่มมุงกันแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว มุงสำได้สำหนึ่งแล้วก็สิพากันพักผ่อนเนาะพี่น้อง ก็มืดตื่นตาแล้วเนาะ พี่น้อง ส่วนกันหน้าน้องภาพน้องโตดมันก็ได้เมื่อแหละพี่น้องมื้อนี้ก็ ยานค่ำทางเมื่อเนาะยากแน่ แล้วก็มาซอยเบิดมื้อมื้อนี้ซอยแก้ไขงานพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่ได้โครงสร้างคือเป็นเสานั่นแหละพี่น้อง ปรับยากเนาะคือพี่น้องเห็นนี่แหละมันบ่แม่นเสาแบบเสาเหลี่ยมงามนะคือบ่คือเสาดินแบบเขาปรับแบบได้เหลี่ยมเนาะ เวลาเอาขึ้นหลังคาแล้วมันลายไปข้างหนึ่งก็เลยได้แกะออกใหม่ แกะด้านนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สังลีก็สิได้ลาเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ แล้วก็ขอขอบคุณทางพี่น้อย
ส่วนนี้ก็ช่วงเวลา
เนาะ
มื้อในวังเพน แอมแป้น
ขายเติม
แอมแป้นได้มื้อนี่
แอมแปดโอ้ยังบ่แอมดอก
กั้นห้อง แล้วก็ มายกมาห้องเพิ่มกัน
โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงบรรยากาศยามค่ำแล้วจังหน่อยเนาะ เพิ่นก็ได้มุงน้อยนึงพี่น้องเอ้ยมัน ผิดพลาดน้อยนึงเนาะพี่น้อง
โอ้แมวน้ำอีกโอ้ลายตายห่า
วันนี้ก็ได้แก้ไขทั้งหน้าตัดทั้งนี้เข้าพี่น้องเพราะว่าเพื่อนมันบ่ได้ตรงจังหน่อยอะไรเนาะ ว่าสิเฮ็ด เบิดมื้อก็มันแดดแห้งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เพื่อซื้อเครื่องซื้อของซื้ออันอุปกรณ์ให้มันเนาะก็จนสวยย้อนพี่น้องเอ้ย ทางก็ว่าอะไรเนาะ มันก็เฮ็ดแต่เช้าพี่น้องเอ้ยส่วนกันหน้าแล้วก็ ทางน้องภาพน้องโตดมันก็ได้เมื่อแล้วแล้วก็ไปเพนเทียนแล้วเนาะพี่น้อง ว่า อยู่คำบ่ได้เนาะพี่น้องหนทางมันยากแน่ กลับค่ำกลับมืดก็ คอยปลอดภัยเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นสร้างลี่ก็สิขอบคุณทางพี่น้อยหลายๆเด้อพี่น้อยที่ได้ ส่งเงินมาช่วยเหลือสร้างลี่โดยตลอดเนาะให้เพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินทองปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ให้มีความสุขจริงๆขึ้นไปเด้อพี่น้อยเด้อ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนเนาะพี่น้อง บ่ให้โรคภัยไข้เจ็บ ให้เจ็บให้จนเนาะ สำหรับคลิปนี้สร้างลี่ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจจาก FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมทางช่องสร้างลี่ในมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสบายดี